อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะ เดี๋ยวมาชมขบวนที่ 343 นะ ต้นทางบัวใหญ่ ชุมทางบัวใหญ่ ปลายทางชุมทางแก่งคอยนะ ส่วนไม้กั้นก็ยังไม่กั้นเลยนะ ตอนนี้มันมาแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ประเด็นคือไม้กั้นไม่กั้นด้วยนะ เอานี่ไงไม้กั้นกั้นละ กันช้าเหลือเกิน มาแล้ว โอ้ตีโค้งยังไม่ค่อยจะสวยงามก็ได้หรือไม่สวยก็ได้นะโอ้โหสองตู้เอง <laughs> นี่เหมือนที่คิดไว้ มาแล้วนะ 434 ชุมทางบัวใหญ่ชุมทางแก่งคอยนะ ไปแล้ว นี่ นะเขาจอดโคกสลุงนะ ไปแล้ว